ตอนที่แปดสิบสามความกังวลของเย่ฉางชิง หลังจากต่อรองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนักพรตฉางเสวียนและหนานกงเสวียนจีก็ได้ตกลงรับข้อเสนอของแต่ละฝ่ายอย่างมีความสุข นักพรตฉางเสวียนจึงเอ่ยกับหนานกงเสวียนจีพร้อมรอยยิ้มว่าผู้อาวุโสหนานกงตอนนี้ก็เย็นมากแล้วพวกเรารีบเดินทางไปพบท่านบรรพจารย์ดีกว่าขอรับ สวีชิงเทียนได้ยินดังนั้นก็สูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่จัดการกับอารมณ์ขุ่นมัวของตัวเองแล้วจึงหมุนตัวกลับมาฉีกยิ้มแหย ฮ่าฮ่า ใช่แล้วตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว สวีชิงเทียนตอบรับด้วยรอยยิ้มฝาดเฟื่อนก่อนจะกล่าวกับนักพรตฉางเสวียนด้วยรอยยิ้มว่าพี่เหอยินดีด้วยหากมีผู้อาวุโสหนานกงพำนักอยู่ต่อไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของท่านจะต้องมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือกลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งแห่งจงหยวนเป็นแน่ นักพรตฉางเสวียนพยักหน้าเล็กน้อยแล้วตอบกลับว่าพี่สวีแม้การมาพำนักของผู้อาวุโสหนานกงจะทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น แต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนและดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงต่างก็มีความสัมพันธ์อันดีมาโดยตลอดเช่นนั้นท่านอย่าได้รู้สึกหดหู่ใจไปเลย ข้าขอรับปากว่าหากวันข้างหน้ามีผู้ใดมารังแกดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของท่านหลักก็ข้าจะมินิ่งดูดายและจะทำให้ทุกคนได้รับรู้ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงและดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนมีความสัมพันธ์ต่อกันแน่นแฟ้นเพียงใด สวีชิงเทียนเม้มริมฝีปากเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าอย่างเศร้าสร้อย แม้คำพูดของนักพรตฉางเสวียนจะดูเหมือนหวังดีแต่สำหรับสวีชิงเทียนแล้วกลับรู้สึกบาดหูยิ่งนัก หลายร้อยปีมานี้แม้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงและดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนจะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแต่ความก้าวหน้าในด้านต่างๆดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนนั้นยังด้อยกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงมาก แต่เพราะการมาพำนักของหนานกงเสวียนจีทำให้นักพรตฉางเสวียนคิดว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงหาได้อยู่ระดับเดียวกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนอีกต่อไปไม่ เพียงแค่ได้ยินก็รู้ได้ว่าภายในใจของสวีชิงเทียนนั้นอึดอัดเพียงใด แต่ต้องยอมรับว่าการที่หนานกงเสวียนจีมาพำนักที่นี่ในอนาคตอันใกล้นี้ย่อมทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเหนือกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงในทุกๆด้านอย่างเลี่ยงมิได้จริงๆนี่เป็นเรื่องจริงที่เขามิอาจโต้แย้งได้ยังมินับรวมบรรพจารย์ที่ลงมาสวรรค์ท่านนั้นของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนอีก แล้วเช่นนี้สวีชิงเทียนจะรู้สึกพอใจได้เยี่ยงไร หากดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงมีผู้บารมีเช่นนี้บ้างอนาคตก็อาจเทียบเคียงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนได้เช่นเดียวกัน ทันใดนั้นสวีชิงเทียนก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาบางทีภายในอาณาเขตดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงก็อาจมีบรรพจารย์เร้นกายอยู่ก็เป็นได้เพียงแต่เขายังมิพบก็เท่านั้น หลังการประลองครั้งนี้จบลงเขาจะส่งศิษย์และผู้อาวุโสทั้งหมดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงออกตามหาให้เจอให้จงได้ ในตอนนั้นเองที่นักพรตฉางเสวียนและสวีชิงเทียนต่างก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่างเพราะขณะที่ทั้งคู่เอ่ยเร่งให้ออกเดินทางไปเมืองเสี่ยวชื้อต่อเพื่อคารวะท่านบรรพจารย์เย่นั้นหนานกงเสวียนจีกลับมีท่าทางเคร่งขรึมและมิได้เอ่ยตอบสิ่งใด นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ หรือว่าก่อนหน้านี้หนานกงเสวียนจีได้ไปล่วงเกินท่านบรรพจารย์ไว้เยี่ยงนั้นหรือ คิดถึงตรงนี้สวีฉิงเทียนก็อดที่จะรู้สึกยินดีและสาแก่ใจขึ้นมามิได้ แต่ก็มิได้แสดงความยินดีนั้นออกมาอย่างโจ่งแจ้งนัก ส่วนนักพรตฉางเสวียนกลับขมวดคิ้วแน่นด้วยท่าทางเคร่งเครียด หากหนานกงเสวียนจีไปล่วงเกินท่านบรรพจารย์เย่เข้าจริงๆเช่นนั้นก็มิอาจปล่อยเอาไว้ได้ เพราะหากท่านบรรพจารย์เย่รู้เรื่องนี้เข้าอาจจะยึดทุกสิ่งที่มอบให้ก่อนหน้านี้คืนไปก็เป็นได้ ทันใดนั้นภายในใจของนักพรตฉางเสวียนก็เกิดความรู้สึกสับสนไปหมด ผู้อาวุโสหนานกงหรือท่านยังมีความกังวลอันใดอีกเยี่ยงนั้นหรือ นักพรตฉางเสวียนพิจารณาสีหน้าของหนานกงเสวียนจีก่อนจะเอ่ยถามขึ้น หนานกงเสวียนจีปลายตามองนักพรตฉางเสวียนราวกับคาดเดาความกังวลของนักพรตฉางเสวียนได้แล้วจึงโบกมือไปมาพร้อมรอยยิ้มบางๆเจ้าสำนักไทเสวียนเจ้าอาจจะมิรู้ว่าเพราะคำชี้แนะของท่านบรรพจารย์เย่ก่อนหน้านี้ทำให้ข้ารู้แจ้งในบางสิ่งเพิ่มขึ้น แต่บัดนี้ข้ากลับยังมิสามารถบรรลุขั้นมหายานได้หากบุ่มบ่ามไปคารวะท่านบรรพจารย์เย่เช่นนี้อีกข้าจึงรู้สึกกระดากอายอยู่บ้างอีกทั้งเมื่อคืนข้าก็อยู่ที่เรือนของท่านบรรพจารย์เย่มาทั้งคืนแล้วเช่นนั้น เอ่ยเพียงเท่านั้นหนานกงเสวียนจีก็ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยต่ออย่างครุ่นคิดว่าดังนั้นข้าว่าวันนี้คงมิเหมาะที่ข้าจะเข้าไปคารวะท่านบรรพจารย์เย่อีก แม้เขาจะเอ่ยเช่นนั้นแต่มีเพียงหนานกงเสวียนจีเท่านั้นที่รู้ว่าเมื่อครู่ตอนที่จะก้าวผ่านขั้นสุดท้ายนั้นลมปราณของเขาถูกทำลายทำให้เวลานี้ลมปราณของเขายังมิเสถียร อีกทั้งก่อนหน้านี้ต้นหลิวต้นนั้นยังได้เตือนว่าหากเขาบุ่มบ่ามไปที่นั่นอีกครั้งก่อนที่ตบะบารมีจะแก่กล้าและมั่นคงพอจะมิอาจมีชีวิตรอดออกมาจากที่นั่นได้อีก นี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าเหตุใดหนานกงเสวียนจีจึงมิอยากไปเมืองเสี่ยวชื้อในเวลานี้ นักพรตฉางเสวียนได้ยินเช่นนั้นความกังวลก็ได้คลายลงไปทันทีก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วยผู้อาวุโสหนานกงพูดมีเหตุผลเพราะท่านบรรพจารย์เย่เพียงแค่ต้องการมาพักผ่อนที่เมืองเสี่ยวชือมิควรที่จะไปรบกวนท่านบ่อยๆหนานกงเสวียนจีเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าข้าก็คิดเช่นนั้นต่อหน้าปรมาจารย์อย่างท่านบรรพจารย์เย่เยี่ยงไรเสียพวกเราก็เป็นเพียงผู้น้อยแม้ท่านจะมิว่าอันใดแต่ผู้น้อยอย่างพวกเราก็มิควรไปรบกวนการพักผ่อนของท่านบ่อยๆนักพรตฉางเสวียนลังเลเล็กน้อยก่อนจะหันไปถามสวีฉิงเทียนพี่สวีท่านว่าเยี่ยงไร ข้าคิดว่าที่ผู้อาวุโสหนานกงพูดมานั้นมีเหตุผลยิ่งนัก สวีฉิงเทียนขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะยิ้มออกมาบางๆอีกทั้งผู้อาวุโสหนานกงเพิ่งมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเป็นคราแรกข้าคิดว่ามิสู้พวกเรากลับไปจัดเตรียมที่พักให้แก่ผู้อาวุโสหนานกงเสียก่อนวันหน้ามีเวลาแล้วค่อยไปพบบรรพจารย์เย่ทีหลังก็ได้ แม้ภายในใจจะรู้สึกมิพอใจเพียงใดแต่ต่อหน้าหนานกงเสวียนจีสวีฉิงเทียนก็จำต้องกล้ำกลืนเอาไว้ นักพรตฉางเสวียนยิ้มออกมาอย่างพอใจ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเราก็กลับเขาไทเสวียนกันก่อนก็แล้วกัน อืม ทันใดนั้นนักพรตฉางเสวียนและหนานกงเสวียนจีก็แปลงกายเป็นลำแสงทะยานขึ้นฟ้าแทบจะพร้อมกัน สวีชิงเทียนเม้มริมฝีปากเล็กน้อยทำได้เพียงทอดถอนใจก่อนจะแปลงกายและทะยานตามขึ้นไป อีกด้านหนึ่งที่เมืองเสี่ยวฉือ เย่ฉางชิงตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเวลาใกล้เที่ยงแล้ว ชายชราผู้นั้นไปไหนแล้ว ทันทีที่ตื่นลืมตาเย่ฉางชิงก็ลุกขึ้นเดินเท้าเปล่าออกมาจากภายในห้อง เมื่อเห็นว่าหนานกงเสวียนจีเคยนั่งอยู่ตรงหน้ากระดานหมากหายไปแล้วก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ความจริงแล้วตอนแรกเขาเองก็รู้สึกกลัวตาเฒ่าหนานกงเสวียนจีผู้นั้นมิน้อยและยังคิดว่าเขาน่าจะเป็นยอดฝีมือในการเดินหมากสุดท้ายกลับวางหมากได้เพียงแค่แปดตัวก็นั่งนิ่งไปต่อมิเป็นเสียแล้ว อีกทั้งเขายังมองว่าชายชราลึกลับผู้นั้นให้ความรู้สึกราวกับนักต้มตุ๋นก็มีปาน หนานกงเสวียนจีผู้นั้นอยู่หน้ากระดานหมากล้อมราวสี่ห้าชั่วยามโดยมิพูดมิจามิกินมิดื่มเพียงแค่จับจ้องไปที่บนกระดานตาเขม็งจนเขากลัวว่าหนานกงเสวียนจีจะเป็นอะไรไปอยู่ตรงนั้นเสียอีกหากญาติเขามาเรียกร้องให้ชดใช้คงเกิดปัญหาขึ้นเป็นแน่ หลายปีมานี้เขามีเพียงร้านขายของชำร้านนี้เท่านั้นหากต้องนำไปชดใช้ให้ต่อไปคงต้องอดตายเป็นแน่ และด้วยความกังวลนี้แม้ว่าเย่ฉางชิงจะกลับเข้าไปในห้องแล้วแต่เขากลับยังนั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าต่างอีกหลายชั่วยามเลยทีเดียว จนสุดท้ายมิรู้ว่าตัวเองนั้นเผลอหลับไปตอนไหน แต่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดตอนนี้ก็คือตื่นขึ้นมาแล้ว พบว่าในที่สุดหนานกงเสวียนจีก็ได้จากไปเสียที และในตอนนั้นเองจู่ๆเขาก็นึกถึงเจ้าสุนัขตัวโตน่ากลัวแต่ขี้ขลาดราวกับหนูขึ้นมาได้ ใช่แล้ว หลายวันมานี้เหตุใดมิเห็นเจ้าราชันทมิฬเลยล่ะ